สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับ กับสูตรหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่าง จะมีสองสูตรนะครับ เทียบชนให้ดูนะครับ เป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรนะครับ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม หรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ต้องมีสติและวิจารณญาณนะครับ ด้วยตัวท่านเอง เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับ เราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรนี้ที่เราลงไว้นะครับ งวดที่แล้ว ได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ผลรางวัลที่ออกสองตัวล่างนะครับ ออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ตัวที่มาคือเลขเก้านะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับ เราเฉพาะหลักสิบทีนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับ งวดนี้สถิติทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็จะเป็น สิบ งวดนะครับ สำหรับสูตรนี้เข้ามาก่อนหน้านี้ก็ หนึ่ง งวดนะครับ ก็เป็น สอง งวดนะครับ ที่เราเห็นผลงานมาเข้ามางวด หนึ่ง ห้า แล้วก็ เก้า เจ็ด นะครับ ก็ สอง งวดนะครับ ที่ลงให้เห็น นอกนั้นก็จะเป็นการคิดย้อนหลัง ส่วนที่เห็นผลงานก็คือ สอง งวดล่าสุด ทั้งหมดก็เป็น สิบงวดติดนะครับสูตรนี้ เรามาดูงวดต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้า หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะครับ แล้วก็หน่วยหน้าเหมือนกันนะครับครั้งที่สอง ก็คือเลขแปด แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับคูณด้วยสองคงที่ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลข สอง บวกกันสองครั้งนะครับ ก็จะเป็น ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด เพิ่มไปนะครับ แปด เก้า สิบ ก็คือศูนย์นะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สิบหก กพหกสี่นะครับ เรามารอลุ้นต่องวดที่สามนะครับสูตรนี้ที่ลงนะครับที่ลงให้เห็น ว่าจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่าง สถิติก็สิบงวดยังไม่ผิด เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี้ ก่อนหน้านี้ก็ลงไป สองงวดเหมือนกันนะครับแต่ลง เทียบชนกับสูตรอื่นนะครับ สูตรที่เรามาเทียบชนนี้ผิดนะครับสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับ ผลรางวัลที่ออก สองตัวล่าง เก้า เจ็ด ตัวที่มาคือเลขเก้านะครับหลักสิบ สูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เข้ามาเก้างวดติด เดี๋ยวเราเอามาเทียบกับสูตรเมื่อกี้นะครับ สูตรที่เทียบชนกันมาผิดนะครับสูตรนี้เราก็เอาเฉพาะสูตรที่เข้ามา แล้วก็จะมาเทียบชนกับสูตรเมื่อกี้ เรามาดูต่อเลยนะครับจาก งวดนี้ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบน หลักร้อยบนก็คือเลขสาม ร้อยบนบวกสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าคอสองก็คือเลขแปด ก็จะเป็น สามบวกศูนย์บวกแปดนะครับเป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ หนึ่งเพิ่มสามเป็นสี่นะครับ สี่เพิ่มสามเป็นเจ็ด ศูนย์ สาม หก ทั้งหมดหกตัวนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก สิบหกกพ หกสี่นะครับมารอลุ้นต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ ก็ที่ลงให้เห็นผลงานก็ สองงวดเหมือนกันนะครับจากงวดที่ออกหนึ่งห้า แล้วก็เก้าเจ็ด งวดนี้งวดที่สามเหมือนกันนะครับจะเดินต่อไหม เราลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับสองสูตร เอา ลืมนะนี่เขียนใหม่เขียนใหม่ว่าจะให้ดูอันใหม่นะครับ เขียนขึ้นมาใหม่เปรียบเทียบกับสูตรใหม่นะครับ อันนี้คือใบเก่านะครับอันนี้คือเขียนขึ้นมาใหม่ ก็อันเดิมนั่นแหละครับเดี๋ยว เพราะว่าอันนี้มัน มันเลอะ งวด แรกนะครับหลักสิบคือเลขห้า เลขสาม เลขสี่ เลขสี่ เลขแปด เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขเก้านะครับของงวดที่แล้ว เขียนใหม่นะครับงวดนี้ ได้เลขหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามหกนะครับ สิบหกกพ หกสี่นะครับ งวดแรกที่ลง หนึ่งห้า เดี๋ยวเรามาเทียบ เทียบจากงวดห้าเก้านะครับเพราะว่าสูตรนี้เข้ามาทีหลังหนึ่งงวด เราจะเทียบจากงวดที่ออกห้าเก้านะครับ งวดที่ออกห้าเก้า เลขสามไม่มีเลขสี่ ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับอันนี้ ทำย้อนให้ดู เลขสี่ เลขห้า เพราะว่าชนกับสูตรใหม่นะครับว่าจะชนกันกี่ตัว สี่ห้า ชนกันสองตัวนะครับมาที่เลขห้า สามสี่ห้า งวดต่อมานะครับมีเลขหนึ่ง เลขสองเลขสาม เลขสี่ มาที่เลขสาม งวดต่อมาเลขสามไม่มีมีเลขสี่ เลขห้า เลขหกไม่มี ชนกันที่สี่กับห้านะครับตัวที่มาคือเลขสี่ เลขสองมี เลขสามไม่มีเลขสี่ เลขห้า มาที่เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดเลขแปด มีเลขแปดนะครับ ชนกันสามตัวนะครับมาที่เลขแปด งวดต่อมาเลขเจ็ด เลขแปดเลขเก้า เลขศูนย์ ชนกันสามตัวนะครับมาที่เลขเจ็ด งวดต่อมา เลขเก้าไม่มีมีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่ง เลขสองไม่มีชนกัน ศูนย์กับหนึ่งนะครับมาที่เลขหนึ่ง งวดหนึ่งห้านะครับเลขแปด เลขเก้าไม่มีมี เลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับ ชนกันที่เลขแปดกับเลขหนึ่ง มาที่เลขหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมา เลขหกไม่มีเลขเจ็ดไม่มีมีเลขแปด เลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับ มาที่เลขเก้านะครับ งวดนี้ เลขเจ็ด อ้าว มาเขียนทับแล้ว มีเลขเจ็ดนะครับ เลขเก้าไม่มีมีเลขศูนย์ ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับสองสูตรนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งสองสูตรนะครับเอามา เทียบชนกันดู ชนกันที่เลข เจ็ดกับเลขศูนย์นะครับ ตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือเปล่า เลขเจ็ด เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ สูตรก่อนหน้านี้ก็มีเลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรอื่นๆนะครับเปรียบเทียบกันไป ว่าจะได้ตัวไหนมาเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ